ครับผมตอนนี้ผมก็อยู่ที่วัดพระเจ้าเม็งรายครับ ใจกลางเมืองเชียงใหม่เลย แต่ว่าวัดนี้กลับไม่มีนักท่องเที่ยวแล้วก็ไม่มีใครรู้จักครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปสำรวจข้างในกัน ครับตอนนี้ก็อยู่ที่วัดพระเจ้าเม็งรายจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เป็นวัดใจกลางเมืองเลย สิ่งสำคัญของวัดนี้ก็คือ เราค้นพบเสาเสมาโบราณที่มีอายุถึง 721 ปีนะครับ 1839 คือปีที่พญามังรายเนี่ยมาสร้างเมืองเชียงใหม่ ถือว่าเป็นเสาเสมาที่เก่าแก่ที่สุดที่เราได้ค้นพบในเวลานี้แล้วนะครับ ส่วนนี้ก็คือต้นโพนะครับ ที่พญามังรายได้ทรงปลูกไว้นะครับณวัดพระเจ้าเมงรายแห่งนี้ มีอายุกว่า 700 ปีครับ ต้นใหญ่มากตอนนี้ใช้เลนส์วายครับ เรายังไม่สามารถที่จะเก็บภาพได้ครบทั้งต้นได้เลย ส่วนนี้ก็คือพระธาตุเจดีย์ครับของวัดพระเจ้าเมงรายถือเป็นเจดีย์โบราณครับ ที่น่าจะมาพร้อมๆกันนะ มีอายุ 700 ปีแน่นอนองค์นี้กำลังจะกลับอยู่แล้วนะครับ เราก็ยังเดินมาเห็นค้นพบกับบ่อน้ำโบราณที่มีอายุ 700 ปี แน่นอนว่าต้องเป็นยุคเดียวกับที่พญามังรายมหาราชมาสร้างเมืองเชียงใหม่ครับปัจจุบันก็ยังมีน้ำอยู่ข้างในนะขังอยู่ แล้วก็มีการต่อท่อ PVC ออกมาด้วย